นักเรียนเตรียมทำความเคารพ
สวัสดีครับ วิชานี้คือวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะครับวันนี้เราเรียนเรื่องความหมายของเงินนะครับเอาบทเพลงนี้
อะไร งออีนอเงินมีอำนาจเหลือเกิ
อ่า เอ้ ไอ้ยะ
นเงินเอ่ยเงินตรา
ไอ้ยะไอ้ยะ
มีเงินใช้แสนสบายอุรา
อ่า
เกิดมาปรารถนากันแต่เงิน
พร้อมพร้อมกันลูกทีนี้สาระเองอเองอเงินมีอำนาจเหลือเกินเงินเอ้ยเงิน เอามีเงินใช้แสนสบายอุรา มีเงินใช้แสนสบายอุราเกิดมา ปรารถนาการแต่เงินเอาทีนี้ลุกขึ้นลุกขึ้นหน่อยอ่า เอาลุกขึ้นหน่อยกับนี่กับปากกันหน่อยเอ็กซ์ไซส์กันหน่อยเอาโยกย้ายเอาเดี๋ยวครูจะมีท่าทางให้นะให้ลูกทุกคนเต้นตามนี้นะลูกนะ เดี๋ยวเราจะเต้นท่านี้กันนะ เอา
นอเงินมีอำนาจเหลือเกิ
เอา เอาดูไว้ดูไว้เอา
นเงินเอ่ยเงินตรา
เอาเขาเต้นยังไง
มีเงินใช้แสนสบายอุรา
เอา เอา
เกิดมา
เอา
ปรารถนากันแต่เงิน
อ่า ดูเลยใช่ไหมจำได้ไหมคิดว่าจำได้ไหม เอาจำได้เอาอย่าช้าอยู่เอาหนึ่งสองสามสาระเองอเองอเงินมีอำนาจเหลือเงินเอ้ยเงินตรา มีเงินใช้แสนสบายอุราเอ้า มีเงินใช้แสนสบายอุราเกิดมาปรารถนากันแต่เงินเอาเอาเพื่อตัวเองหน่อยเอา เอาทีนี้เรารู้ความ เรารู้ความหมายของเงินยังลูกจากเพลงนี้ เอาทีนี้ให้วิเคราะห์ให้นักเรียนคิดกระตุ้นความคิดดูว่า เราเนี่ยใช้เงินทุกวันใช่ไหม ใช้เงินทุกวันครูจะให้ดูวิดีทัศน์เกี่ยวกับ ทัศนคติเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะครับการวางแผนที่เราจะใช้จ่ายเรื่องเงิน
เดียวเงินสำคัญไหมเหรอ
เงินสำคัญไหม
อันนี้คุยกันเยอะนะถ้าเงินสำคัญไหมเงินสำคัญไหมสำคัญ สำคัญแต่มีเงินทำให้ชีวิตเราสบายแล้วความสุขก็ตามมาเองเงินทำให้เราไม่ต้องกังวล
เห็นไหมลูก
มีแต่คนคิดถึงอนาคตเท่านั้นนะที่จะมีอนาคต เมื่อไหร่ก็ตามที่เรายังใช้ชีวิตอยู่ยังมีชีวิตอยู่ เราต้องวางแผนการเงิน อันนี้อยากให้เป็นนิสัยที่ทุกคนมีเลย เพราะว่าเรื่องวันข้างหน้ามันมีความเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นร้อยแปดคุณทำงานอยู่วันนี้คุณอาจจะตกงานในอีกสองเดือนข้างหน้าก็ได้ คุณสุขภาพดีวันนี้คุณอาจจะเจ็บป่วยในปีข้างหน้าก็ได้ แล้วมันก็ต้องใช้เงิน แต่ถ้าเกิดว่าคุณพร้อมแค่วันนี้แต่ไม่ได้พร้อมรับวันข้างหน้า อันนี้ก็ไม่ได้วางแผนการเงิน วางแผนคือการมองให้เห็นข้างหน้าว่าจะเกิดอะไรขึ้น แล้วถอยกลับมาเตรียมการในวันนี้ เพราะฉะนั้นการวางแผนการเงินจึงเป็นหัวใจของทุกผู้ชาย
ทีนี้เราดูวิดีทัศน์ไปแล้วทีนี้ต่อไปเป็นคำถามกระตุ้นความคิด
กระตุ้นความคิด
ครูจะถามนักเรียนว่าเงินมีความสำคัญต่อการดำเนินชีวิตประจำวันของนักเรียนอย่างไรบ้าง อ่าใครคิดว่าตอบได้ลูกยกมือลูกตอบเป็นภาษาของเราเลยนะครับ
สำคัญเพราะเมื่อเราป่วยเราจะใช้เงินเพื่อซื้อยามารักษาตัวเองที่บ้าน และใช้เงินในการซื้ออาหาร ซื้ออุปกรณ์มาสร้างบ้านและหลายอย่างอีกมากมาย
อ่าโอเคเอาตบมือให้เพื่อนหน่อยลูก ต่อไปใครคิดว่าจะตอบได้อีกยกมือลูกอ้าวเอาน้องมาวินมาลูกอ่ะ
ใช้ในการเดินทาง เช่น การเติมน้ำมันค่ะ และใช้ในการซื้อยาเพื่อมารักษาโรคได้อีกด้วยค่ะ
อ๋อโอเคเอาตบมือให้เพื่อนหน่อย
เพราะถ้าไม่มีเงินเราอาจจะไม่มีที่อยู่อาศัยและอาหารค่ะ
อ๋อโอเคเอาตบมือให้เพื่อนหน่อย เอาตอบมาตามแนวคิดตามภาษาของลูกเอง
ใช้ซื้ออาหาร
ใช้ซื้ออาหารครับและใช้ซื้ออาหารใช้ซื้ออะไรอีกลูก
ใช้ซื้อเสื้อผ้าครับ
อ๋อใช้ซื้อเสื้อผ้า เวลาเราไปตลาดนัดเราซื้อของในตลาดนัดเราต้องใช้
เงิน
ต้องใช้เงินเอาตบมือให้เพื่อนหน่อย
เงินมีความสำคัญในการใช้จ่ายดำรงชีวิต เช่น การใช้จ่ายซื้ออาหาร ซื้อยารักษาโรค และสามารถซื้อปูนอิฐและอุปกรณ์หลายอย่างในการสร้างบ้าน
ที่เขานอกเหนือจากคนอื่นคือสามารถใช้เงินในการสร้างบ้านซื้อปูนซื้ออิฐใช่ไหมครับคือที่อยู่อาศัยของเราเองนะครับหนึ่งในปัจจัยสี่ตรงนี้เพื่อนหน่อย เอาต่อไปนะครับ เงินมีความจำเป็นต่อชีวิตประจำวันนะครับหนึ่ง คือใช้ซื้อสิ่งของที่จำเป็นนะครับเช่นอาหารน้ำเสื้อผ้ายารักษาโรคถ้าไม่มีเงินเราอาจไม่มีของใช้ที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต นะครับเอาสองใช้เป็นอะไรเงิน
ใช้เป็นสื่อกลาง
ใช้เป็นสื่อกลาง
ในการแลกเปลี่ยนแทนที่เราจะต้องแลกของกัน กับของเหมือนสมัยก่อน เราใช้เงินในการซื้อขายแทนทำให้การแลกเปลี่ยนสะดวกและรวดเร็ว
อ่าสมัยก่อน เราใช้เงินเหมือนกันแต่เราเขาเรียกว่าเงินอะไร เงินหอยเอาไหนใครตอบเงินหอยเมื่อกี้เอาน้องเปรมเอาตบมือให้เปรมหน่อยอ่า เมื่อก่อนนี้เขาเรียกว่าเบี้ยเบี้ยหอยนะแต่ก่อนจากเบี้ยหอยก็จะมีการซื้อขายเหมือนกันแต่เขาเรียกว่าเป็นการแลกเปลี่ยนเช่นบ้านนี้ปลูกข้าวไว้เยอะบ้านนู้นเลี้ยงโคเลี้ยงกระบือไว้เยอะ บ้านนู้นที่เลี้ยงโคเลี้ยงกระบือก็จะมาแลกกับข้าว สามใช้ ใช้บริการต่างๆเช่น
ค่ารักษาพยาบาล ค่าเรียนหนังสือเงินช่วยให้เราสามารถเข้าถึงบริการต่างๆได้ง่ายขึ้น
เช่นค่ารักษาพยาบาล เช่นค่าใช้จ่ายเรื่องการเรียนหนังสือ ทีนี้สี่ เงินมีความจำเป็นอย่างไรเงินคือ วางแผนอนาคตได้
ได้เช่น
เช่น
การออมเงินเพื่อการศึกษาการรักษาพยาบาลหรือเก็บไว้ใช้ยามฉุกเฉินทำให้ชีวิตมั่นคงและปลอดภัยมากขึ้น
เรามีเงินออมเอาไว้ ปีนี้เราขึ้นป สี่ ปีหน้าเราขึ้นป ห้า ป หก ม หนึ่ง ชั้นมัธยมแล้วต่อไปก็อุดมศึกษาปริญญาตรี วิธีจะช่วยพ่อแม่ก็คือการที่เราช่วยออมเงิน ในการศึกษาเรามารู้จักสกุลเงินของประเทศต่างๆกัน ควักตังค์ที่อยู่ในกระเป๋าของตัวเองมาลูก เอา เอาธนบัตรก็ได้หรือว่าเหรียญก็ได้ นะเรามาดูกันว่าภายในธนบัตร ภายในเหรียญมีลักษณะเป็นอย่างไร นะด้านหน้ามีรูปอะไรบ้างรายละเอียดด้านหลังรายละเอียดมีอะไรบ้างต่อไปนี้เรามาดูกัน ประเทศไทย สกุลเงินที่เราใช้อยู่คือสกุลเงินบาทไทยสกุลเงินบาทไทยหมายถึงสกุลเงินของประเทศไทย หนึ่งดอลลาร์สหรัฐเท่ากับ สามสิบห้าถึงสามสิบเจ็ด บาทของไทย ขึ้นอยู่กับอัตราแลกเปลี่ยนณเวลานั้นนี่เป็นเหรียญอะไรลูก เหรียญอะไรครับนี่ นี่เป็นเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ผลิตจากเหล็กชุบทองแดงทีนี้เหรียญยี่สิบห้า สตางค์เนี่ยมีมูลค่าเท่าไหร่ หนึ่งบาทเท่ากับหนึ่งร้อยสตางค์ทีนี้ลักษณะด้านหน้าของเหรียญยี่สิบห้าสตางค์คือประทับพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ์ คือในหลวงรัชกาลที่สิบด้านหลังก็คือแสดงพระปรมาภิไธย ย่อว่า วปร ก็คือพระ วชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว นะครับใต้พระมหาพิชัยมงกุฎนะครับเอาทีนี้ต่อไปต่อไปคือเหรียญอะไรลูก ด้านหน้าของเหรียญแสดง พระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ สิบนะครับด้านหลังของเหรียญตรงกลางเป็นพระปรมาภิไธยย่อว่าวปร ด้านล่างเขียนว่าประเทศไทยห้าสิบสตางค์ และปีพศที่ผลิตเหรียญห้าสิบสตางค์ผลิตจากอะไร โลหะนั้นก็คือเหล็กชุบทองแดงนะครับนี่เป็นเหรียญ หนึ่งบาทด้านหน้าของเหรียญคือ รูปพระบรมฉายาลักษณ์รัชกาลที่สิบ ด้านหลังแสดงพระปรมาภิไธยย่อว่า วปร คือวชิราลงกรณ์ต่อไปคือเหรียญ ต่อไปคือเหรียญห้าบาทนี่ลักษณะด้านหน้า นี่คือเหรียญห้าบาทในปัจจุบันนะครับ นี่คือลักษณะด้านหน้าของเหรียญห้าบาท นะครับนี่คือลักษณะด้านหลังของเหรียญห้าบาท นะ ด้านหน้าก็คือรูปพระฉายาลักษณ์รัชกาลที่ สิบ ด้านหลังมีอักษรพระปรมาภิไธยวปร ภายใต้พระมหาพิชัยมงกุฎนะครับนี่คือด้านหลัง ของเหรียญห้าบาทเอาต่อไปเหรียญอะไรต่อไปเหรียญ ต่อไปเหรียญสิบบาท นี่คือลักษณะเหรียญสิบบาทด้านหน้า นี่คือด้านหลังของเหรียญสิบบาท นะครับนี่คือเหรียญสิบบาทในปัจจุบัน นะครับ เอาต่อไปเป็นธนบัตร คือใบยี่ ใบยี่สิบ เอาต่อไป ใบห้าสิบนี่คือใบห้าสิบ ต่อไปคือธนบัตรใบ ร้อย ต่อไปใบห้าร้อย เอาต่อไปแบงค์นี้ใครอยากได้ที่สุดแบงค์นี้ แบงค์นี้ใครอยากได้ที่สุดลูก ถ้าอยากได้ต้องตั้งใจ เรียนต้องตั้งใจเรียนหนังสือแล้วเราจะได้มีงานมีงานแล้วจะมี เออมีเงินมีแบงค์พันแบบนี้ไงเห็นไหมเราก็จะไปช่วยเหลือพ่อแม่เราได้เข้าใจไหมลูกเพราะฉะนั้นต้องตั้งใจเรียนนะครับนี่คือลักษณะของธนบัตร หนึ่งพัน บาทด้านหน้า ด้านหลังจะเป็นอย่างนี้ นะครับ ต่อไป มารู้จักสกุลเงินดอลลาร์กัน เป็นหนึ่งในสกุลเงินที่ใช้กันอย่างแพร่หลายทั่วโลกโดยเฉพาะการซื้อขายระหว่างประเทศและมีหลายประเทศใช้ชื่อว่าดอลลาร์ นะประเทศที่ใช้เช่น สหรัฐอเมริกา แคนาดา ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ สิงคโปร์ ฮ่องกง นะครับ นั่นคือเงินดอลลาร์ นี่ลักษณะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่คือรูปของ รายละเอียดของเงินดอลลาร์ นะครับ คล้ายๆเงินไทยไหมลูก
ไม่เลย
อ๋อไม่เลยอ๋อบางคนบอกว่าคล้ายๆเอาต่อไปสกุลเงินเยน สกุลเงินเยนนี่จะใช้ในประเทศอะไรบ้าง
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นนะครับ เอาลักษณะเงินเยนเป็นแบบนี้
ว้าว
เอานี่คือรูปของรายละเอียด สกุลเงินเยนต่อไป
ต่อไปอยู่เงินปอนด์
สกุลเงินปอนด์ ประเทศที่ใช้เงินปอนด์ก็คืออียิปต์ ซูดาน ซีเรีย ซูดานใต้ เลบานอน อ่านี่คือสกุลเงินปอนด์ลักษณะเป็นแบบนี้ อ่าสวยไหม
สวย
บุคคลที่อยู่ในรูปคือใครรู้ไหม
ไม่รู้เจ้าหญิงนิทรา
บุคคลที่อยู่ในรูปคือราชินีอลิซาเบธที่สองของประเทศอังกฤษนะครับ ต่อไปสกุลเงินยูโรเป็นสกุลเงินกลางของสหภาพยุโรปนะครับที่ใช้โดยประเทศสมาชิกที่อยู่ในกลุ่ม ยูโรโซน ประเทศที่ใช้เงินยูโรเป็นทางการก็มี ยี่สิบ ประเทศ ในยูโรโซนเช่นประเทศออสเตรีย แล้วก็
เบลเยียม เอสโตเนีย
เอสโตเนีย
ฟินแลนด์ฝรั่งเศสฝรั่งเศส
ฟินแลนด์
เยอรมนี
อ่า
ไอร์แลนด์ อิตาลี ลัตเวีย ลิทัวเนีย ลักเซมเบอร์มอน
รายละเอียดของสกุลเงินยูโร อ่า อ่าใบมันแปลกๆไม่เคยเห็นใช่ไหมลูก เออไม่เคยเห็นเลยอ่านี่ครูไป search หามาให้ดู อ้าวเห็นไหม เคยเห็นไหมลูก ไม่เคยเห็นนี่คือสกุลเงินยูโรนะครับ เอาเดี๋ยวต่อไปนะครับนอกจากครูจะอธิบายรายละเอียด ของสกุลเงินต่างๆแล้วครูจะให้นักเรียนศึกษาด้วยตนเองด้วย นะให้นักเรียนอ่านรายละเอียดของเอกสารใบความรู้นี้เดี๋ยวครูจะแจกทีละคนทีละคนเลยนะครับ คนละสองแผ่น นะครับ มาดู อ่านศึกษาด้วยตัวเองด้วยนะครับ ในใบความรู้นี้ ตั้งใจอ่านนะลูก คนละสองแผ่นนะครับตั้งใจอ่านนะครับ คนละสองแผ่นนะครับ เอาเมื่อกี้ครูได้อธิบายถึงรายละเอียดของสกุลเงินต่างๆแล้วก็ความหมายของเงิน ความสำคัญของเงิน ต่อไปก็นักเรียนศึกษาด้วยตนเองด้วยแล้ว
สวัสดีค่ะวันนี้เจ๊ตูนของวันนี้คนเดิมมาการติดต่อการเต้นนะว่ากันนะ เดี๋ยวจะไปเดินการที่เราคุณนะคะ
อ๋อตอนนี้แม่ค้าตูน แม่ค้าการ์ตูนกำลังเดินขายของใครจะซื้อบ้าง ดินสอปากกายางลบใครจะซื้อดินสอบ้างลูกเอา บอกแม่ค้าประกาศดังๆเลยจ้าเอามีมีแม่ค้า
เฮ้ยเฮ้ยดูดิโซ่มันนี่เดี๋ยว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 ไม่เดี๋ยวไม่
เอาเอาซื้อ
เจ๊เจ๊เจ๊
เอาแม่ค้ามีตังทอนให้ด้วย
มาทางนี้ค่ะเจ๊
นะครับ
เจ๊ตูนค่ะมาทางนี้เลยค่ะ
แม่ค้ามีตังทอนให้แล้วนะครับ
เจ๊เจ๊เจ๊
อ่า
เจ๊ตูนเจ๊ตูนมากลุ่มนี้ก่อน
มากลุ่มนี้ก่อน
เจ๊ตูนเจ๊ตูนใจเย็นใจเย็นใจเย็น
และต่อไปครูจะให้ทำใบงาน ใบงานมีอยู่สองฉบับคือใบงานที่ หนึ่งจุดหนึ่ง กับใบงานที่ หนึ่งจุดสอง ใบงานที่ หนึ่งจุดหนึ่ง คือเรื่องสกุลเงิน ใบงานที่ หนึ่งจุดสอง คือเรื่อง ค่าของเงินนะครับเดี๋ยวครูจะแจกคนละสองใบงานนะครับ เอาเดี๋ยวต่อไปครูจะให้แต่ละกลุ่มทำเป็นแผนผัง mind mapping นะครับให้ทำเป็นแผนผังเกี่ยวกับเรื่องเงิน ให้ช่วยกันทำนะและเดี๋ยวออกมานำเสนอแต่ละกลุ่มนะลูกนะ
ขอนำเสนอก่อนค่ะ
เริ่มลูกเริ่มช่วยกันทำ เอาทีนี้นะครับเดี๋ยวครูจะให้แต่ละคนนำเสนอใบงานทั้งสองใบงานของตัวเองให้แต่ละคนนำเสนอเป็นรายบุคคลเอาใครจะเริ่มก่อนลูกยกมือ เอาลูกเกณฑ์มา
ประเทศไทยสกุลเงินเป็นบาท สหรัฐอเมริกา ดอลลาร์
เอาต่อไปคนต่อไปมาลูก เอาเดี๋ยวทีละคนนะครับ
ของประเทศประเทศประเทศไทยสกุลเงินบาทประเทศสหรัฐอเมริกา สกุลเงินดอลลาร์สหรัฐ
เอาคนต่อไปลูก
ไทยบาทสหรัฐอเมริกาดอลลาร์สหรัฐ
ต่อไปใบจะนำเสนอใบงานที่ หนึ่งจุดสอง เรื่องค่าของเงิน วันจันทร์น้องมาวินได้รายจ่ายจากผู้ปกครองเท่าไหร่ลูก หกสิบบาททีนี้ รายมาวินได้รายจ่ายจากผู้ปกครองเท่าไหร่ลูกวันจันทร์ หกสิบบาทแล้วมีค่าใช้จ่ายกี่บาทลูก ยี่สิบเก็บออมเท่าไหร่ครับ เก็บออมสี่สิบทีนี้วันพุธ ได้รายได้จากผู้ปกครองเท่าไหร่ลูก ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ครับ แล้วเก็บออมตอนวันพุธเท่าไหร่ลูก สี่สิบบาทเอาตบมือให้เพื่อนหน่อยเอาต่อไปใครจะนำเสนออีกลูกมามา ตอนวันจันทร์การ์ตูนได้รายได้เท่าไหร่ลูก
หกสิบบาทค่ะ
ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่
สี่สิบบาทค่ะ
เก็บออมเท่าไหร่ลูก
ยี่สิบบาทค่ะ
ตบมือให้เพื่อนหน่อยเอาต่อไปจะเป็นการนำเสนอรายกลุ่ม ต้องนำเสนอทุกกลุ่มนะลูกกลุ่มอื่นๆเตรียมตัวไว้นะเอาดูกลุ่มที่หนึ่งก่อนนะครับเอาแนะนำตัวลูก
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกิตพรจูสนค่ะ สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายชยศแต่ดีครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายก้องภพสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายชัยวัฒน์ชินพรครับ
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงเกษราผลไม้ค่ะสวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงขวัญชูริสวัสดิ์ค่ะ
เราจะมานำเสนอเรื่องเงิน ข้อที่หนึ่งค่าเล่าเรียน ข้อที่สองค่ารักษาพยาบาล
ข้อที่สามค่าอาหารค่ะข้อที่สี่ค่าเดินทาง
ขอบคุณค่ะ
เอาโอเคเอาตบมือเพื่อนหน่อย วันนี้เราเข้าใจความหมายของเรื่องเงินแล้วใช่ไหมครับ อ่าไหนคนไหนยังไม่เข้าใจยกมือ เอาโอเคคาบนี้ไว้แค่นี้ก่อนเจอกันใหม่คาบหน้าเอาบอกฉันลูก
นักเรียนเตรียมทำความเคารพ